เดินไปหน่อย เดินไปหน่อยเดียว
กระดูกทับเส้นก่อนรักษา อันนี้ฉีดว่านฉีดยามาแล้วก็บ่หาย ปวดร้าว ปวดเอว ปวดสะโพก ร้าวลงขา เดินบ่ค่อยไหว ต้องถือไม้เท้า เกิดจากเฮ็ดงานหนัก ขับรถหลาย ท้องก็ผูกนำ ผูกนำแล้วก็ปล่อยโดนๆ นานๆ ก็กินแต่ยาแก้ปวด แล้วก็ฉีดแต่ยา มันก็บรรเทา แต่พอสุดท้ายมันก็บ่อยู่ มันก็ต้องปวดที่สลักเพชร และปวดเอว ท้องก็ผูก ขาก็ลีบ เดินบ่ไหว ต้องถือไม้เท้านำ
กลับมาซะ สงสารกลับมา ปวดแล้ว ปวดแล้ว
ปวด
บ่ไหว กลับมา
ปล่อยไปโดนๆ ขาเป็นขาสั้นขายาวไป ปวดฝั่งขวาก็ขาสั้นฝั่งขวา ปวดฝั่งซ้ายก็ขาสั้น ขาสั้นฝั่งซ้าย อันนี้ปวดทั้งสองขาเลย กินแต่เหล้าบังคับ กินแต่ยาแก้ปวดไว้ มันก็บ่หาย
ป่วยทั้งสองเลยมัน อาการหนัก
อันนี้เพิ่งนวดครั้งแรก ถ่ายก่อนรักษา เดี๋ยวก็สินวด ท่านวดมีให้เบิ่ง แล้วก็ก่อนหลังรักษาหายแล้วก็สิลงให้เพื่อนๆ เบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง นี่อาการหนักเด้ ไห้เลยครับนี่ คนนี้ไห้เลยเด้ ไปฉีดยามาหลายหม่องแล้วมันก็คือเก่า สุดท้ายก็ต้องไปขายของก็บ่ได้นี่ ยกของหลาย นั่งรถหลาย นี่เป็นทางเลือกของหมอพื้นบ้าน บ่ต้องผ่าครับ ไอ้โรคนี้บ่ต้องผ่า รักษาได้ นวดบ่หลายเทื่อหรอกครับ บ่ได้เสียเงินหมื่นเงินหยังดอก ก็บ่เป็นโดน นวดสองสามเทื่อ ห้าเทื่อเต็มที่ก็เซาได้ครับ เพราะก็ซ่อยเหลือคนมาหลายแล้ว หลายบ้านหลายเมืองหลายอำเภอหลายจังหวัดแล้ว กระดูกทับเส้นเกิดจากกรดไหลย้อน เกิดจากถ่ายบ่ดี กินเหล้าหลาย ฉีดยาหลาย มันก็จะแพ้อยู่ ตาสลักเพชร ตานกเอี้ยง ถ้ามันแพ้มันก็ขาลีบ ก็ปวด ทั้งแต่ปวด ฉีดยาใหม่ๆ มันก็ดีอยู่ หนักเข้าหนักเข้า มันก็เป็นคือเก่าล่ะ ถ้ามันเส้นมันขอดที่เอวแล้วก็ที่สลักเพชรอะ ก็เส้นเลือดลมบ่เดิน ขาก็จะเหี่ยวจะลีบไปเรื่อย พ้อทุกมื้อครับ อาการนี่พ้อทุกวันทุกมื้อเลย กระดูกทับเส้น ฉีดยาเพิ่นก็ว่ามันดีนะ ดีแต่ตอนฉีดแหละครับ เบิดฤทธิ์ยามันก็ปวดคือเก่า หนักเข้าหนักเข้าสะสมก็เฮ็ดให้เฮาตานกเอี้ยงด้านสะโพกลีบไป ขาลีบ เข่าเสื่อมไป บ่ได้เกิดจากกระดูกดอก ส่วนมากเกิดจากล้มก็เป็น เฮ็ดงานหนักก็เป็น เฮ็ดงานหนักก็เป็น แล้วก็นอนเล่นโทรศัพท์หลายก็เป็นเด้อ เส้นยึดคือกัน นั่งหน้าคอม ยกของหนัก ขับรถ สำคัญ แล้วก็กินข้าวบ่เป็นเวลาเนี่ย ตัวดีเลย กินเหล้าหลาย กินข้าวบ่เป็นเวลา เป็นโรคกระเพาะ สาเหตุที่หนึ่งที่เฮ็ดให้เฮาปวดหลังปวดเอว มันบ่ได้เกี่ยวกับกระดูกดอก เกี่ยวกันกับนั่งท่าเดียวนานๆ พวกหัวไหล่ติด พวกปวดเอว ร้าวสะโพกลงขา ขาลีบขาชา รักษาได้ครับ โรคนี้รักษาได้ เพราะว่าผมก็เป็นหมอมานานคือกัน รักษาคนหลายจังหวัด กระดูกทับเส้นนี่ถือว่าเจอทุกวันทุกมื้อ เจอแทบทุกคน แต่เส้นเลือดตีบนี่ใช้เวลาอยู่หลายเดือนอยู่ บางคนก็เดือนหนึ่ง คนก็ 9 มื้อ 10 มื้อก็เซา บางคนก็ 3 เดือน 4 เดือน 6 เดือนก็มีเส้นเลือดตีบ แต่กระดูกทับเส้นนี่ฟันธงให้เลยบ่เกินห้าเที่ยวอย่างนั้น ส่วนมากสิจบอยู่ที่เที่ยหนึ่ง สองเที่ย สามเที่ยนี่ สงสารว่า สงสารคน เป็นทางเลือกใหม่ครับ ผู้ใดบ่เชื่อก็แล้วแต่ เป็นสิทธิ์ของผู้ใด บ่ได้บังคับ แต่ที่เนี่ยคือซอยคนให้ชีวิตใหม่คนรอบหลายอำเภอเลย พวกกระดูกทับเส้น พวกนวดบ่เซาคือพวกถ่ายบ่ดีครับ กระดูกทับเส้น เลือดลมบ่เดิน ขามันก็ลีบลง
กลับมาซะ สงสารกลับมา ปวดแล้ว ปวดแล้ว
อันนี้ถ่ายเป็นแค่เสี้ยวเดียวเอง ตอนถ่ายท่านวดก็มี เดี๋ยวหาย นวดแล้วก็ย่างย่อยๆ อยู่ บ่ทันได้ถ่ายลง เดี๋ยวสิถ่ายอยู่มื้อหลัง ให้เขางดไปจักมื้อสองมื้อได้ไปถ่ายอยู่ ให้เขาเซาเจ็บกล้ามเนื้อก่อน บ่ต้องวิตกครับ ถ้าผู้ใดเป็นก็โทรหาได้เด้อ ก็แล้วบ่ได้บังคับให้เชื่อหรือบ่เชื่อ ผู้ใดเชื่อก็ถือว่าบุญค้ำกันล่ะ โรคตัวนี้ ถ้าไปเชื่อหมอก็สิฉีดยาอยู่พอปานนั้นล่ะ ไปมาเขาก็ลอกขึ้นเขียงผ่านั่นล่ะ ผ่าแล้วคือจั่งเห็นล่ะ ผู้ใดผ่าก็เห็นกันอยู่แล้ว บ่ต้องอธิบายมากมาย กับผู้ลางคนเขาก็หายอยู่ ผ่าถ้าเป็นน้อยๆ แต่ถ้าเป็นหนักบ่หาย มันไปกดผ่าที่เอวแล้วก็เลือดลมไปเลี้ยงขาเลี้ยงสะโพกบ่ได้ ขาก็ลีบ ไปมาก็นั่งรถเข็น หรือไม่ก็ถือไม้เท้าสี่ขาครับ เจอหลายทุกหมู่อำเภอหลายบ้าน ตระเวนหาดูแลคนป่วยบ้านนั้นบ้านนี้ ส่วนมากก็เจอหมอผ่ามาแล้วก็ว่าดี หนักเข้าหนักเข้าไปเฮ็ดงานแหน่ก็เอาไปมาก็เป็น หนักเข้าก็คือปวดคือเก่า ขาลีบขาชาคือเก่าครับ
กลับมาซะ สงสารกลับมา
ไอ้โรคนี้มันเกิดจากเลือดลมบ่เดิน ปวดเอว พังผืดเกาะ ท้องผูก นั่งโดนๆ นั่นล่ะ นวดคลายกล้ามเนื้อเบาๆ ก่อน แล้วจะค่อยนวดจับเส้นประคบสมุนไพรมันก็หายครับ นวดให้อยู่ประมาณ คอร์สหนึ่งก็นวดอยู่ประมาณ 3 ชั่วโมงขึ้นไปครับผม ช่วยเหลือชาวบ้านไป ลางเทื่อก็ 4 ชั่วโมง แล้วแต่อาการของคน ก็คิดอยู่ส่ำเก่า 300 ซ่อยเหลือคนเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ผู้ใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ ก็บ่ได้บังคับว่าผู้ใดสิเชื่อก็เชื่อ ผู้ใดบ่เชื่อก็แล้วแต่ตัวไผตัวมัน เป็นสิทธิ์ของแต่ละบุคคล บ่เชื่อเจ้าก็สิเสียเงินหลายเทื่ออยู่พอปานนั้น ฉีดแล้วฉีดอีก คลินิกอยู่ไสไปก็ไปก็พอปานนั้น เพราะโรคตัวนี้มันบ่ได้เป็นนำมันนั่น มันเกิดจากการพังผืด กล้ามเนื้อมันตึงหม่องใดก็ปวดหม่องหั้นล่ะ กล้ามเนื้อของคน ดินน้ำลมไฟ สูญเสียธาตุใดธาตุหนึ่งมันก็เจ็บ มันก็ปวด เจ็บก็ปวด มันตึงหม่องใดมันก็พังผืด เลือดลมบ่เดินมันก็ปวดเท่านั้นล่ะ ท้องก็ผูก มันก็หนักๆ เข้า ปวดเอวปวดสะโพก ร้าวลงขา ขาโก่งครับ เข่าเสื่อมนะครับ แม่นเดินได้ก็ขาโก่ง ผู้หนึ่งก็ขาลาก ผู้หนึ่งก็ได้นั่งรถเข็นเลย มันบ่ได้มีหยังหลาย บ่ได้เกี่ยวกับกระดูก เกี่ยวกับพังผืด เกี่ยวกับท้องผูก เลือดลมบ่เดินนี่ อันนี้ผมก็บ่มีไผ ไผบ่เป็นบ่รู้ดอก มันหนักอาการนี่ อาการนี่มันเกิดจากคือผมว่านั่นล่ะ แล้วแต่สิเชื่อเด้อ ใช้วิจารณญาณในการรับชม
ปวดแล้ว ปวดแล้ว บ่ไหวกลับมา เขาว่านั่งแล้วนอน
คือไปหลายจังหวัดอยู่ เจอนวดรายใดก็หายทุกรายนะครับ กระดูกทับเส้น ถ้าเส้นเลือดตีบก็บางรายก็หาย บางรายบ่หาย บางรายที่หายคือเขานำนวดตลอด ประคบยาตลอด ก็ฝึกเฮ็ดกายภาพ ฝึกนำ ถ้าบ่เซาก็คือบ่นำนั่นล่ะ เพราะเส้นเลือดตีบนวดมันจะเจ็บ
เดินไปหน่อย เดินไปหน่อยเดียว การหนัก เฮ็ดงานหนัก ขับรถหลาย เอากลับมาซะ สงสารกลับมา
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อเพื่อนๆ เด้อ เบิ่งเป็นวิทยาทานไป อันนี้บ่ได้สร้างภาพ อันนี้ตัวจริงเสียงจริง ก็เลยมาพูดประกอบอีกทีหนึ่ง เวลานวดมันบ่ค่อยมีคนถ่ายให้ มันก็เลยเอามาถ่ายทำอีกทีหลังทีหนึ่ง เว้าประกอบนำ อันนี้ก็อยู่ร้อยเอ็ดเฮานี่ละ บ้านตวงเหล่าติ้ว บ้านสะแบงเฮาเนี่ย บ้านเปือยแถวเขตละแวกนี้ล่ะ คนป่วย นวดหลายอำเภอหลายจังหวัดอยู่ตอนนี้ ผู้สนใจติดต่อเข้ามาได้ 0981849151 ครับผม นวดประคบสมุนไพร บ่ได้จำกัดเวลา คิดเป็นเวลาก็ชั่วโมงหนึ่งก็หลายตังค์ อันนี้คิดเป็นคอร์ส คอร์สหนึ่งก็อยู่ประมาณ 2 ชั่วโมงขึ้น แต่ถ้าคนบ่ลงก็พุ้นละ 3 ชั่วโมงขึ้นไป บ่ได้เน้นเอาจำนวนคนหลาย มื้อหนึ่งก็รับบ่เกินห้า หก เจ็ดคนรักษา โอเคครับ สวัสดีครับผม